สวัสดีค่ะ อันนี้มาเจอกับน้องน้ำกันอีกแล้วนะคะ และเช่นเดิมเลยนะคะ น้องน้ำพาคันนี้เลยนะคะ TOYOTA ALTIS นะคะ รถยอดฮิตตลอดกาลนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ น่าสนใจยังไงบ้างค่ะ สำหรับ ALTIS คันนี้เป็นปี 2018 มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้ากุญแจรีโมท ปุ่มสตาร์ทหน้าใหม่ Minor Change ไปต่อกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะคะ หน้าใหม่เหมือนที่บอกเลยนะคะ สีสวยนะคะ รถเดิมๆทั้งคันแน่นอน ถัดมาทางด้านข้าง มาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะคะ ล้อแม็กโรงงานเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับ TOYOTA ALTIS นะคะ รุ่น 1.6G ตัวท็อปนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเรียบร้อยเลยนะคะ และ มือจับนะคะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ มีคิ้วคาดกระจกโครเมียมให้เรียบร้อยนะคะลวดลายเส้นสายของคันนี้เรียกว่าเดิมๆทั้งคันนะคะแทบจะไม่มีร่องรอยขูดขีดข่วนใดๆเลยนะคะ เรียกว่ารถสวยกริบเลยทีเดียวค่ะ ตามน้องน้ำมาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ห้องเก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระนะคะ ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในส่วนของห้องเก็บสัมภาระ เราดูในส่วนของไฟท้ายนะคะ ถูกตกแต่งมาออกแบบมาแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ สวยเลยทีเดียวนะคะ อ่ะสำหรับด้านท้ายเราสามารถเปิดกับกุญแจรีโมทนะคะ ดอกนี้ได้เลยค่ะ นี่จ้า ห้องเก็บอุปกรณ์เก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางสามารถจุของได้เยอะเลยทีเดียว และรับประกันได้เลยว่ารถเราเดิมๆทั้งคันแน่นอนนะคะ ไม่มีรถติดแก๊สมานะคะ สังเกตได้จากน็อตต่างๆนะคะ ฝากระโปรงท้ายไม่มีร่องรอยกัดแกะ แงะแต่อย่างใดนะคะอ่ะ ล้ออะไหล่แม่ลงแม่แรงนะคะ ยังมีให้ครบนะคะร่องรอยการซีลนะคะ ก็มาแบบเดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียวค่ะ ไปต่อกันที่ห้องโดยสารนะคะ ด้านในกันเลยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ เหมือนที่บอกกุญแจเป็นแบบระบบ Smart Keyless นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในกระเป๋าหรือตรงไหนเพียงแค่ ใช้มือแตะนะคะ เราก็เปิดรถได้แล้วนะคะ เชิญชมด้านในกันต่อเลยค่ะ ด้านหน้านะคะสำหรับคันนี้เป็นปุ่มสตาร์ทให้เรียบร้อยเลยนะคะ กุญแจรีโมทมาพร้อมกับปุ่มสตาร์ทตรงพวงมาลัยนะคะ ก็มีฟังก์ชันเครื่องเสียงนะคะ มีในส่วนของโหมด host นะคะ เปิดปิดเครื่องเสียงได้เลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัย และที่สำคัญระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้นะคะ มีถุงลมนิรภัยให้ถึง 7 จุดเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของด้านหน้าฝั่งคนขับ มีตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็หัวเข่า แล้วก็ด้านข้างนะคะ ผู้โดยสารด้านข้างก็มี 2 จุดนะคะ ด้านข้าง แล้วก็ตรงด้านหน้านะคะ ด้านหลังอีก 2 จุดนะคะ เราไปต่อกันที่ด้านหลังกันเลยค่ะ ไปค่ะ ชมในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ และสำหรับคันนี้รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจนั่นเองนะคะ สะอาดสะอ้านเลยทีเดียว ด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางมากๆนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ ด้านหลังก็มีในส่วนของ Airbag นะคะ ให้อีกถึง 2 จุดเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้นะคะกล้องซูมเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของถุงลมนิรภัยนั่นเอง และอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะ ก็มีให้ถึง 2 จุดเลยทีเดียวค่ะสำหรับด้านหลังค่ะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เรามีอุปกรณ์เสริมมาให้นะคะ ติดตั้งนะคะในส่วนของกล้องบันทึกมาให้นะคะอ่ะเดี๋ยวน้องน้ำเสียบ นี่จ้ะ เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของกล้องบันทึกนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะตอนนั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีในส่วนของสามารถเสียบสาย USB นะคะ เสียบสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เรียกว่าสะดวกสบายและก็ครบครันมากๆสำหรับ Toyota ALTIS ปี 2018 คันนี้ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.6G ตัวท็อปเครื่อง 1,600 นั่นเองนะคะ VVTi นะคะในส่วนของห้องเครื่องนะคะสะอาดสะอ้านนะคะตามสภาพเลยนะคะรถเดิมๆนะคะไม่มีรถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะคันหน้านะคะหรือว่าน็อตทุกจุดนะคะสติกเกอร์นะคะมีให้ครบนะคะสติกเกอร์มาตรฐานมอก.นะคะฝากระโปรงหน้าแผงกันความร้อนนะคะ หัวน็อตนะคะเม็ดกลมเม็ดอาร์คนะคะยังมีให้ครบครันนะคะรับประกันเลยนะคะว่ารถคันนี้เดิมๆทั้งคันแน่นอนค่ะสำหรับ Toyota ALTIS คันนี้นะคะเป็นรุ่น 1.6G ปี 2018 มาพร้อมกับกล้องบันทึกหน้านะคะปุ่มสตาร์ทแล้วก็ภายในเป็นเบาะหนังด้วยน้องน้ำขายเพียง 459,000 บาทเท่านั้นเองนะคะและอย่าลืมแคปหน้าจอ YouTube มานะคะที่น้องน้ำได้เลยนะคะได้รับส่วนลดพิเศษเพิ่มทันทีเลยโทรมาจัดจองกับน้องน้ำได้เลยที่เบอร์ 0945933639